สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้มาดูเจ้าแมคโครโกบิโก้ SK04 นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ SK04 นะครับ นี่ครับ สำหรับคันนี้นะครับปล่อยนะครับ มาดูข้างในกันนะครับอันนี้รถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ด้านใน control ยาวนะครับ นี่ ครับ มีแอร์ด้วยนะครับนี่ครับแอร์ก็มี ดูแท็กกันครับแท็กก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ แท็กสวยนะครับ แต่หย่อนนิดนึงนะครับเรลเลอร์ลูกเรลเลอร์ไม่ค่อยดีนะครับเปลี่ยนได้ดูด้านในครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง ส่วนปุ้งกีสวยนะครับปุ้งกีใหญ่ แต่บูทคอตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า หลวมนะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ไม่แพงนะครับปุ้งกี 5,000 นะครับ กีใหญ่ คอดีนะครับ แท็กฝั่งนี้นะครับมีเบี้ยวนิดนึงนะครับตรงนี้ นิดเดียวนะครับ แก้ไขได้ ครับแท็กสวยนะครับ น้ำมันก็ไม่เยิ้มเท่าไหร่นะครับ คออาร์ม ใหญ่นะครับ อันนี้ ขุดสระนะครับขุดสระแล้วก็ จกดินขายสบายมากครับผมนี่ครับแผงแอร์มีครับ มาดูเครื่องกัน ครับ เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ4สูบ เครื่องดีนะครับไม่เยิ้มครับเครื่องแรง นี่ครับแต่ปั๊มไฮดรอลิก มีเยิ้มนิดหน่อยนะครับเปลี่ยนสายก็หายนะครับ ครับหม้อน้ำดีเครื่องติดดีนะครับใช้งานตลอด นะครับเดี๋ยว ด้านล่างนะครับ อันนี้ ผมไปทำงานกรุงเทพนะครับไม่มีเวลามาดูนะครับก็ จะปล่อยนะครับ ครับปั๊มนะครับ ปั๊มก็ โอเคปั๊มแรงนะครับใช้ได้ปั๊มดีนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอ ตอนทำงานกันดีกว่านะครับ ครับคันนี้จะปล่อยนะครับ เพื่อนครับวันนี้เราก็ นี่ครับมาเหมือนเดิมนะครับมาขุด ดินเหมือนเดิมนะครับ นี่ดินแข็งมากครับเป็นหินนะครับเป็นชั้นที่2ครับแต่ว่าเป็นหินแข็งนะครับเนี่ย ขูดไม่เข้าเลยครับเป็นลูกรังนะครับ แข็งโป๊กนะครับไม่ใช่แข็งธรรมดานะครับ ครับเป็นดินลูกรัง แข็งมากไม่โคจกไม่เข้าเลยครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาปิดงานกันครับก็คือ ทำทางเข้านานะครับก็เอาดินจากร่องนะครับเข้านา นี่เราก็จะขนดิน ทำทางวันนี้ครับไปจนสุดกระท่อมนู้นเลยนะครับ วิธีการของเราก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรครับก็ขุด ให้เป็นร่องมานะครับแล้วก็จะเลี้ยงปลาในร่องนะครับตรงนี้ก็ปลูกข้าว ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเกษตรอีสานเขียวของเรานะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ